โอเคเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสาม รับรางวัลเลยลูก ถ่ายถ่ายรูปฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
บัตรเรามาไว้กับเด็กๆนะครับบัตรมาไว้กับเด็กๆเอารับรางวัลรับรางวัล
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย อ่ารู้รางวัลเลยครับ
ตบมือนะครับตบมือเพื่อนได้ก็ตบมือ
อ่ะตบมือตบมือ ตบมือดังๆลูกตบมือดังๆอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเพื่อนได้ทำหน้าบูบี้ทำไมกูไม่ได้วะไม่ได้นะดีใจดีใจครับดีใจกับเพื่อนๆด้วย
อ่ะรางวัลต่อไปรางวัลต่อไปหมายเลขต่อไปหมายเลขต่อไป หนึ่งร้อยสิบสองครับอยู่ไหนหนึ่งร้อยสิบสองมาเลยเร็วเร็วเลยลูกฮะ
ตกใจด้วยมาอีกรอบ
มาอีกรอบแล้วไม่ใช่มั้งหนึ่งร้อยสิบสองใคร มีไหมจะนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่งร้อยสิบสองเอาสามพอหนึ่ง
เดี๋ยวมามาแล้วมาแล้ว
ไหนอ๋อหนึ่งร้อยสิบสองอยู่นี่นี่เอง
บัตรแรกมาไว้กับเด็กๆนะครับอย่าไปกับผู้ปกครอง
หนึ่งร้อยสิบสองอยู่นี่นี่เอง
เพราะเด็กก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรไง
เอาผู้บอกให้น้องไปเลยให้น้องไปเลยหนึ่งร้อยสิบสองโอเคหนึ่งร้อยสิบสองอัพเกินผ่านนี้เลย
อาช่างภาพถ่ายช่างภาพ
นี่สี่ทิ้งเลย
บัตรเรามาไว้กับเด็กๆนะครับ
อ่ะ เอาไว้ที่น้องเลยนะผู้ปกครองเอาไว้ที่น้องเลยนะครับให้น้องถือไว้เลย อ่ะขอบคุณครับเอารางวัลต่อไป หมายเลขรับรางวัลก่อนโอ้ยอย่างงอนลูกตบมือด้วยที่เหลือตบมือด้วยลูกตบมือด้วยตบมือด้วย
เอาแล้ว คุณการสามสามร้อยที่อยากได้อยากได้จักรยาน
สาม อยากได้จักรยาน น้ำตาจะไหลอ่ะให้เสียเวลารางวัลต่อไปครับ ได้แก่หมายเลขถือตัวไว้ดีๆเลขเบิ้ล สี่สิบสี่อยู่ไหนสี่สิบสี่เอ้ยมาเร็วๆมาเลยลูกสี่สิบสี่เลขเบิ้ลอ่ะไปรับรางวัลที่เลยโอเคสี่สิบสี่ถือตัวไว้ด้วยถือตัวไว้ด้วยโอเคสี่สิบสี่โอเคครับอ่ะให้เสียเวลารางวัลต่อไปเลย
ได้มาแล้วได้มาได้ครับ
มาหมายเลขต่อไป นี่เลขมงคลเลขเก้านำหน้าใครถือตัวเลขเก้านำหน้า
ครับก็กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่โกสุคนที่เข้ามารับชมหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้วันนี้ผู้ค้าเองก็
เก้าสิบ แปดครับเก้าสิบแปดอยู่ไหนอยู่ไหนเก้าสิบแปด มาเร็วๆลูก
มาร่วมงานวัน
มาเก้าสิบแปด
ลูกๆหลานๆครับพี่น้องงานวันเด็กครับพี่น้องในชุมชนบ้านเฮาครับพี่น้อง
มาแล้ว มาแล้วเจ้าห้องมาแล้ว เร็วๆไปรับตังค์ก่อนลูกเก้าสิบแปดอยู่ไหนโอเคเก้าสิบแปดถูกต้อง
ในชุมชนบ้านเฮา ความสนุกสนานของลูกๆหลานๆกา
เออรับตังค์มาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนสิลูกรีบไปไหน
แบบนี้แหละครับพี่น้องก็มีขนมนมเนยอาหารหวานข้าวขนมั
โอเค ขอบคุณคร บมาต่อไปเรามาต่อไป
ข้าวต้มมาฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลาน
เฮ้ยยังมีอีกหลายซองอยู่ยังมีอีกทั้งสามซอง
พ่อแม่ผู้พาลูกพาหลานมาครับพี่น้อง
หมายเลขต่อไปเฮ้ยเลขเริ่มอีกแล้ว
ตอนนี้ก็
ขึ้นต้นเลยห้า
กำลังแจกรางวัลครับพี่น้องกำลังแจกรางวัล ไอ้จัก
ห้าสิบ
จักรยานเบิดไปแล้วเหลือแต่ขนมกับทุนการศึกษาครับพี่น้อง
ห้าครับห้าสิบห้าอยู่ไหน ห้าสิบห้ารู้ตัวด่วนด่วน
เหลือแต่ขนมกับทุนการศึกษา
ห้าสิบห้ามาแล้วหลับมาด้วย
ครับพี่น้อง
หลับมารับตังค์เลย นอนได้ตังค์เฉยๆเลย
บอกว่ารอทางกลับ
ทุนรางวัลสามร้อยบาทครับทุนการศึกษาสามร้อยบาทครับห้าสิบหก
ตามนี้นะครับพี่น้องป้องปลายสู่โกสุขคนครับพี่น้องเพื่อลูกๆหลานๆในชุมชนบ้านของเฮาครับ
ต่อไปเป็นทุนการศึกษา อ่ะให้ประธานจัดตั้ง เพิ่งจะ
กำลังแจกรางวัลครับพี่น้อง กำลังแจกรางวัลทุนการศึกษาให้ลูกๆหลานๆครับ
ประธานแจกอุ้ย ลงท้ายด้วยสองสองขึ้นต้นด้วย
แจกรางวัลนิดๆหน่อยๆให้ลูกๆหลานๆในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
ร้อยยี่สิบสองครับไอ ร้อยยี่สิบสองโอ้โหดีใจ
เพื่อเป็นกำลังใจและ
ดี ตอนรู้ตั้งแต่ทีแรก
ของขวัญให้เด็กครับพี่น้อง
ตัวอะไรครับตัวอะไรโอ้โห
เช้านี้ก็ ผู้ปกครองก็พาบุตรหลานมาหลายอยู่ครับพี่น้องก็มีแนวอยากแนวกินขนมนมเนย
ร้อยยี่สิบสองลุ้นลุ้นแล้วลุ้นอีก สุดท้าย อ่ะประธานต่อไปเลยครับ
อาหารหวานข้าว
ไม่เสียเวลายังมียังมีอีกเยอะใจเย็นๆนะลูกนะภาวนาไว้ภาวนาไว้
มาแจกลูกๆหลานๆครับพี่น้องเพราะว่างานวันเด็กก็หลายหม่องหลายบอนที่ ไปครับพี่น้องตอนนี้ก็เหลือแต่
เจ็ด
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นกำลังแจกทุนการศึกษาครับพี่น้อง
เจ็ด เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบใครเจ็ดสิบครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสิบครั้งที่สอง อยู่ไหนมาเร็วเร็ว
ตอนนี้กำลังแจกทุนการศึกษาอยู่ครับพี่น้อง
จะร้องแล้วครั้งที่สองจะร้องแล้ว ขอบคุณค่ะ อ่ะต่อไปเลยครับจับรางวัลต่อไปเลย ยังได้ยังได้ยังได้ โอ้โหเลขสวยด้วย ขึ้นต้นด้วยหนึ่ง หนึ่งร้อย
ถือภาพบรรยากาศงานวันเด็กบ้านเฮาครับพี่น้อง
สิบหก ว้าย
ภาพบรรยากาศงาน
ร้อยสิบหก
บ้านเฮา ตอนนี้
ไว้เลยลูกไว้เลยพูดเอาเลยกูตกใจตามเลย
กำลังแจกทุนการศึกษาครับพี่น้อง กำลังแจกทุนการศึกษาเพื่อให้บุตร
อ่ะ
หลานบ้านเรา
อ่ะไปได้ต่อไป
ครับพี่น้อง
อ่า คราวนี้เป็นสามมั่งสามดังหน้า อ่ะลุงไว้ลุงไว้สามสิบห้าลูกสามสิบห้าครั้งที่หนึ่งอยู่ไหนนี่ไง มารับแล้ว สามสิบห้า อ่า ถ่ายรูปหน่อย อ่ะให้เสียเวลาเรามาต่อไป อ่า ไม่ต้องเสียใจนะลูกสามอีกแล้วเอ๊ะทำไมสามบ่อยจังวะ
ตอนนี้กำลังแจกทุน
สามสิบหกสามสิบหกอยู่ไหนสามสิบหกหมายเลขสามสิบ สามสิบหกนับหนึ่ง สามสิบเร็วเร็วห้าสิบแปด อยู่ไหน ห้าสิบแปดนับหนึ่งเร็วเร็ว อันนี้ไงนี่ไงอยู่นี่ไงเฮ้ย รับทุนการศึกษานะครับรับทุนเงินทุนการศึกษาครับโอเค ยังมียังมีของรางวัลยังมีอีกยังไม่หมดตัวเองได้รางวัลยังไม่รู้เรื่องหนึ่งสองเก้ามาเลยลูกมามารับมารับกับ หนึ่งสองเก้ามารับลูกมารับ
นี้ก็จะท่านผู้ใหญ่ใจดีกำลังมอบทุนการศึกษาให้บุตรหลานในชุมชนบ้านเรานะครับ
เออโอเคถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยผู้คนถ่ายรูปด้วยผู้คนถ่ายรูปด้วยหนึ่งสองเก้า
กำลังแจกทุนการศึกษาให้บุตรหลานในชุมชนบ้านเรา
เอ้ยดี คนแทบตาย คนข้างหน้าตกอยู่ไหนแล้ว อึ๊บ
กระเป๋านี่ก็ตังทั้งนั้นครับ
หมายเลขสองตัว ขึ้นต้นเลขเก้า ดูตัวไว้เก้าเก้าเก้าสิบหก เก้าสิบหกอยู่ไหนเร็วๆลูกเร็ว ดีใจ
ใครคือผู้โชคดี
แต่งตัวสวยเลยวันนี้ทาหน้าทาปากสวยเลย
คนต่อไป
โอ้โห
โอ้ ใช่เลย
โอเค อ่ะเหลืออีกสามสามรางวัล ลุ้นลุ้นลุ้นสามรางวัลลุ้นลูกลุ้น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  หมายเลขต่อไปหมายเลขที่สี่สิบ
ตอนนี้ก็กำลังแจกทุนการศึกษาให้บุตรหลานครับพี่น้อง
สี่สิบเก้า
บุตรหลานบ้าน
อยู่ไหนสี่สิบเก้าแล้วลูกลูก
เพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจให้ลูกๆและหลานครับพี่น้อง
ไม่ต้องรีบลูกใจเย็นสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
ความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆ
อ่ะลุ้นอีกสองรางวัล อีกสองสอง
ให้ลูกให้หลาน ครับพี่น้อง
หมายเลขต่อไปหมายเลขที่สามขึ้นต้นด้วยสามลงท้ายด้วยแปด สามสิบแปดอยู่ไหน สามสิบแปดดูตั๋วด่วนๆต้องดูในงานเท่านั้นนะครับสามสิบแปดครั้งที่หนึ่ง สามสิบแปดครั้งที่สองอ๋ออยู่นี่ไงลูกอ่ะโอ
ก็มีของอยาก้ของกินและขนมนมเนยครับพี่น้องก็มีของอยากของกินและขนมนมเนย
ยเกือบไม่ได้แล้วลูกเออ ดูตั๋วแล้วเนี่ยลูกไม่ได้ไปดูดูครู
เอ่อมาแจกลูกแจกหลานเฮาครับพี่น้อง
ดูตั๋วของลูกอ่ะ ของหนูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าบอก
มาแจกลูกแจกหลานเฮา
อ่ะหมายเลขสุดท้ายละมา
ในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
ห้า
อ่า
ห้าสิบสี่
นี่ครับเป็นวิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง
อยู่ไหนห้าสิบสี่
นี่ก็เป็นวิถีบ้านเฮา
ห้าสิบสี่ ดูตั๋วด่วนๆห้าสิบสี่ยกมือมาเลยครับมาเลยน้องไปไหน อ๋อลงทะเบียนเรียบร้อย
ตอนนี้ก็จากท่านผู้ใหญ่ใจดีมอบทุนการศึกษาให้บุตรหลานในชุมชนบ้านเรานะครับ
ห้าสิบสี่ อ่าห้าสิบสี่
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เด็กๆในงานวันเด็ก
หมดแล้ว
วันนี้ลูกๆและหลานเราก็ จะได้มีขวัญและกำลังใจ
เล่นเกมก่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อน
วันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับ เด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
อ่ะเดี๋ยวขั้นเวลาเล่นเกมแป๊บหนึ่งก่อน
ด้วยการศึกษา
อ่ะเด็กๆเดี๋ยวนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะลูกนะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้มอบ ทุนการศึกษาให้บุตรหลานบ้านเราครับพี่น้อง
กิจกรรมเรายังมีอีกเยอะแล้ว
พี่น้องดีใจน้ำลูกน้ำหลานคือได้
ผู้ใหญ่ใจดีจะแจกให้
ทุนการศึกษาครับพี่น้องผู้บ่ได้ก็บ่ต้องเสียใจได้รางวัลทุกคนครับพี่น้อง
คนละ หนึ่งร้อยบาทอย่าเพิ่งไป
ได้รางวัลทุกคนครับพี่น้อง
นะครับ เสร็จกิจกรรมก็จะแจกเดินมารับคนละหนึ่งร้อยบาทอีกนะครับได้ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะลูกนะอ่ะ ผู้ช่วยอยู่ไหนแถวที่สองขยับขยับขยับออกมาหน่อยลูกขยับขยับขยับไปตรงนี้ นักเรียนถอยหลังเลยลูกถอยหลังไม่ไม่หนูหนูอยู่ข้างหน้าไม่ถอย ไปถอยหลังข้างหลังถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกลูก โอเคยัง อ่ะมองให้รู้ก่อนลูกพร้อมแล้ววางเลยลูกวางครับเอาวางเลยลูกวางเลยเอาวางบนกล่องเอาหยิบเลยลูกพร้อมแล้วเริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลยวางเลยลูกวางวาง วางอยากวางตรงไหนวางเลย ถูกไหม ไม่ถูกไม่ถูกมารับขนมมาลูกมา มารับรางวัลขนม
ตอนนี้ลูกหลานกำลังเล่นเกมครับพี่น้องกำลังเล่นเกม
ปลอบใจ อ่ะออกไปเลยลูก
ในความสนุกสนานในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
เอาไปช่วยสลับเลย ช่วยสลับเลย
ลูกหลานกกำลังเล่นเกมครับพี่น้อง
เอาเลยลูกจับเลยจับวางเลย
แจกของรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
อ่ะเอาเลยลูกเริ่มเลยจับวางเลย
ให้ลูกๆหลานๆบ้านของเฮาครับพี่น้อง
จับวางเลยลูกจับวางเลยอยากวางไหนวางเลยเอาให้ถูก วันนี้อยากแจก ถ้าไม่ถูกเอาขนมไปกิน
ครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ถูกถูกไหม
ที่เป็นกำลังใจให้ลูกๆหลานๆในชุมชนบ้านของเฮาครับพี่น้อง
นี่ไง เอามาอยากเล่นเอาไปเลย เอาของเล่นไปเลย ถูกถูกมาเลยมาขนม
วันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้าที่เป็นขวัญกำลังใจให้
อ่ารบกวนนะคะเด็กๆที่จะเล่นนะคะห้ามเดินมาดูนะคะผู้ปกครองนะคะห้ามบอกน้องนะคะให้น้องใช้ความสามารถด้วยตัวเองนะคะ
หลานบ้านเรา นะครับตอนนี้ก็พาเด็กๆกำลังเล่นเกม
อ่ะเริ่มได้ค่ะลูก
นะครับและแจกของรางวัลให้บุตรหลานบ้านเรา
ไม่เป็นไร
รางวัลใหญ่ไม่ว่า
เล่นได้ทุกคนเล่นได้ทุกคนเราไม่ว่ากันไม่ได้ก็ไปต่อคิวมาใหม่เอาจนได้ไป
หรือว่าจักรยานก็
ไม่ได้ไปต่อคิวมาใหม่
แจกไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ถูกถูกหมดไปเลยลูก เราแจกอย่างเดียววันนี้ทั้งขนม ทั้งขนมทั้งของเล่นเราแจกอย่างเดียวเลย ไม่ได้ไม่เป็นไรอยากได้ของเล่นอันไหนบอกไปต่อคิวแล้วมาเล่นใหม่ จนกว่าจะถูก
พิษณุพงศ์ค่ะ
ครับก็คือความสนุกสนานของบุตรหลานบ้านเฮาครับพี่น้องกองปลายสู่โคสู่คนขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเฮาที่เข้ามารับชมหนุ่มอำนาจพาเที่ยวด้วยครับเด้อขอบคุณพี่น้องเฮาสู่โคสู่คนครับพี่น้อง
ลำดับที่สามค่ะน้องยายไหมค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้ปีใหม่แล้วครับพี่น้องเป็นปีใหม่แล้วก็
ลำดับที่สี่ค่ะ พัชระค่ะ ออดี้ค่ะ
สิ่งบ่ดีบ่งามขอขอให้ ไปกับความ
ลำดับที่ห้าค่ะณัฐภูมิค่ะน้องเก่ง
ปีเก่าครับพี่น้องต่อไปนี้ก็ ขอให้ชีวิตดีๆ
ณัฐภูมิ
มาในชีวิตตัวเองและครอบครัวครับพี่น้องบ่เจ็บบ่จนครับพี่น้องลำลำรวยๆสู่ผู้สุขคนมีสุข
น้องเก่งค่ะน้องเก่งอยู่ไหม กำลังมานะคะลำดับที่หกค่ะภูมิพัฒน์ค่ะน้องพีม
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้อง
เด็กชายภูมิพัฒน์ค่ะพีม
เฮาสู่คู่สู่คนครับพี่น้อง
ลำดับที่เจ็ดค่ะน้องกัปตันค่ะ
ขอได้รับความขอบคุณจากพี่น้องเฮาสู่คู่สู่คนขอบคุณครับและสวัสดีครับ
น้องกัปตันค่ะ จ้า ลำดับที่แปดค่ะน้อง